พยุงกับหลุมลำไยสามปี
สามปีเศษๆครับ
สามปีกว่าๆโตขนาดเนี้ย
ที่
นี่แหละเกษตรทัศสี่เลยเนี่ยปลูกหลุมเดียวกันเนี่ย ปัดหลุนปัดหลี
หลุมเดียว
เป็นคนแรกที่ทำวะเนี่ย ไอ้มันงามผมว่ามันโตเร็วกว่ากว่าปลูกเดียวๆนะ
ครับเพราะเนื่องจากว่าเราน้ำหยดแต่ที่แรกเห็นไหม
อืม ครับ
ผมบอกถ้าผมคิดเวลาได้นะโอ้โหปลูกไม้ป่าแล้วใส่น้ำหยดนะจ๊ะถามว่าผมอ่านเจอของอาจารย์อะไรอยู่เมืองกาญอ่ะ ซึ่งเขาพูดมาคำบอกให้พยุงขุดล้อมเนี่ยในอนาคตเขาบอกว่าปีละหมื่นครับ
อ่า
แปดปีแปดหมื่นต่อต้นอย่างเงี้ยกรณีของธนาคารต้นไม้เขาวัดเส้นรอบวงผู้จัดการสมัยบอกว่า นิ้วละพัน
ท่อนละ
นิ้วหมายถึงว่าเส้นรอบวงเนี่ยสมมติว่าต้นเนี้ย
อืม นี่ก็เกือบหมื่นแล้วเนี่ยงั้นนะ
อันนั้นน่ะดิ
<laughs>
ถ้าเกิดเนี่ยห้านิ้วขึ้นมาต้นนี้แสดงว่าห้าพัน
อืม
พอห้าพันเนี่ยผมปลูกนี่สามปีกว่า
อืม นับนับนับสักอันละห้าพันห้าพันใช่ไหม
แต่ต้นไม่ผมผมไม่แน่ใจน่าจะเป็นต้นเดียวนะครับต้นเดียวครับต้องปลูกต้นนี้เส้นรอบวงก็น่าจะเท่าไหร่ฮะ
ต้นเดียวเนี่ย
อาจจะเป็นแปดนิ้ว แปดนิ้วถามว่าแปดพัน
ครับ
ผมปลูกสามปี
โอ้มันก็กลมกลืนกันดีนะเนี่ยแกลำไย
อ่ะคือวันหนึ่งข้างหน้าลำไยนี่ผมบอกต้องเป็นพืชที่ผมตัดทิ้งอยู่แล้ว
นี่มันก็พันกันขึ้นเลยเนี่ย
สังเกตดูอย่าง
โอ้ดูดิมันขึ้นกัน
ครับ เนี่ยถามอาจารย์นี่เป็นเงินนะอาจารย์ถ้าออกขนาดนี้ถือว่ารวยเลยนะ พวกนี้เป็นกิโลนะครับเนี่ยตอนนี้เขาขายล่วงหน้ากันผมขายไปสี่สิบห้าขายได้รุ่นนี้แล้ว เห็นไหมครับ ก็บอกไอ้แต่ผมยังยืนยันว่าผมจะต้องตัดลำไยออกในอนาคต
ต้นหนึ่งนี่หลักพันขึ้นเลยนะ
ถ้ามันออกเต็มยอดหมายถึงว่าเต็มยอดทุกยอดทุกพวงเนี่ยมันคำนวณได้จ้ะต้นหนึ่งสมมติว่าตีไป ห้าสิบโล
ห้าสิบโลสี่สี่สิบสองพัน
ก็สองพันเห็นไหมฮะ
สองพัน
แล้วไร่หนึ่งผมปลูกนี่ ประมาณร้อยยี่สิบต้น
ไร่หนึ่งก็สองแสนแล้วมันจะหาอะไรได้ขนาดนี้เนาะ
ครับผมบอกเอออยู่สอยดาวก็ต้องคิดอีกแบบหนึ่ง ก็เลยสอนลูกบอกเอ้ยทำไปเถอะ อย่าคิดเหมือนคนอื่นเขา คิดเหมือนคนอื่นก็คือเป็นผู้ตามอาจารย์ แล้วคิดฉีกแนวเออถ้านำ นำแล้วไม่สำเร็จ
ผมผมว่าไอ้ไอ้ลำไยมันงามเพราะมีพยุงแล้วพยุงมันโตเพราะมีลำไย
ก็ก็ <laughs> ก็เป็นไปได้ครับบางทีเราให้ปุ๋ยลำไยพยุงก็ได้ด้วย
เป็นไปได้นะ
ในทางกลับกันนะ ถ้าปลูก ถ้าปลูกเนี่ย ประเภทเดียวกันนะ ไม่โต
ไม่โต
ครับ